สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับผม Tawan Worapol นะครับ ก็กลับมากับเกม Project Hospital นะครับผมวันนี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับผม อี พี ที่ห้าใช่ไหม ใช่นะ น่าจะห้านะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับกับเกมนี้นะครับผม แล้วก็ผมไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้งแต่อัดคลิปล่าสุดนะครับ ก็คือนานนานมากนะครับ ก็ มีปัญหาหลายเรื่องนะครับผม ทั้งเรื่องเรียนผมด้วย แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องของงาน เรื่องคอมพิวเตอร์ที่มีปัญหาด้วยนะครับนะ เออ คิดคำพูดอยู่เมื่อกี้ ก็วันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นต่อจากครั้งที่แล้วนะครับผม ครั้งที่แล้วเนี่ย เราทำการเปิดแผนก ortho ใช่ไหมครับ นี่ ตรงนี้เนาะแผนก ortho orthopedic ward แล้วก็ ผมพูดให้ฟังนะครับว่าเปิดอะไรไปแล้วบ้างนะครับผม ทีนี้เนี่ย save ล่าสุดของผมที่ผมเล่นเนี่ยก็คือว่าผมเปิดแผนก General สันนะครับผม General Surgery Surgery นะครับ หรือ Gen สันนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูกันดีกว่า Gen สัน ก็คือชั้นสามนะครับ ผมสร้างชั้นสามแล้วนะครับ ปึ้ง นี่ นี่นะครับ template เดิมนะครับผมของเหมือนตอนยู ortho เลยก็คือว่า ฝั่งนี้เป็น โอ พี ดี นะครับ โอ พี ดี แล้วก็ห้องพัก อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นวอร์ดนะครับ ข้ามมานี่เป็นวอร์ด นี่ นี่นะครับ อือฮึ ที่เนี่ยห้อง โอ อาร์ นะครับ ก็มันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือ ห้องผ่าตัดเนี่ยปกติมันเป็นห้องรวมนะครับ ก็คือ เอ่อ มันโรงพยาบาลจริงนะครับ เวลาที่ คือมัน คือห้องผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้แยกว่า ห้องนี้เป็นของแผนกนี้ ห้องนี้ของแผนกนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่า เอ่อ มันแบบส่วนรวมนะครับ แบบแบบว่าก็ใครเซตขึ้นไปผ่าก็ได้อย่างเงี้ยครับผม อืม ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดี แล้วก็ผมเปลี่ยนชุดด้วยนะครับนะ เปลี่ยนชุดของคนอยู่เวรนะครับเนี่ย เออ <laughs> ก็ดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับ หมดแล้ว โอ้ ตรงนี้พื้นสกปรกมากเลย แต่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับนะ แต่ก็ยังไม่มีใคร complain เลยนะครับ <laughs> เขาจะบอกว่า nice environment สงสัยเขาไม่ได้เดินผ่านตรงนี้ไงฮะ ตรงมันสกปรกเนี่ย เออ มันผมเคย plan ไว้ว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบพวก อ่า เนี่ยครับ แผนก administrative ทั้งหมดเลยนะครับ อืม โอเค วันนี้เนี่ยผมตั้งเป้าว่าจะมาเล่นให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับ เออ เพราะว่า เอ่อ คิดว่าคงไม่ได้แบบสร้างอะไรให้ดูใหม่ให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงจะมา เอ่อ เล่นหลักๆ ก็คือแบบพาดูโรงพยาบาลนะครับ ว่าตอนนี้รันเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ part หน้าค่อยมาสร้างอะไรกันนะครับ โอเค ก็ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรง โอ พี ดี เนี่ย เอ้ย ตรง โอ พี ดี อ่า พูดผิด ตรงคุณหมอศัลยกรรมเนี่ย ผมก็ ส่วนใหญ่มาจาก มาจาก intern นะครับผม มาจาก intern เนี่ย เคซี่ โรบิน นะครับผม แล้วก็คุณมาวิน ฟอสเตอร์ นะครับ นะครับ ก็มาจาก มาจาก เอ่อ intern แล้วก็แบบปั้นมาแล้วก็กลายเป็นแบบ General Jensen นะครับ อืม โอเค อ๋อ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเห็นว่าเกมนี้เนี่ยมีคนทำมีคนเล่นเยอะมากนะครับ เยอะแบบ เยอะมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ผมตกใจเหมือนกัน อ๋ออ๋อคือตอนแรกอะผมว่าใช้ชีวิตปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยมีแต่คนขอเกมนี้มานะครับ เยอะมากๆ แล้วก็ผมก็เลยไป search YouTube ดูโอ้ยปรากฏว่าคนไทยเล่นเกมนี้เยอะมากครับ เพราะว่ามันมีการแปลไทยออกมานะครับผมแบบแปลทั้งศัพท์การแพทย์ทั้งอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งดีมากนะครับผมทำให้คนแบบที่ธรรมดาเนี่ยแบบว่าไม่ได้รู้เรื่องนี้เนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าพอดี ผมชินกับศัพท์นี้มากกว่านะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ mod แปลไทยนะครับผม อ่ะ เรามาดูคุณมาวินฟอสเตอร์ตรวจคนไข้คนนี้ดีกว่าครับ อืมอ้าวไปแล้ว คุณมาวินไปเข้าน้ำแล้วผมว่า อ๋อ คนนี้โอ้โห itching นะครับ ก็คือมีเรื่องของคันนะครับผม คันแล้วก็มี jaundice jaundice คือตัวเหลืองนะครับ โห คุณมาวินไดแอก cholangitis เลยนะครับ โหดมากนะครับ โหดสุดๆ นี่เรื่องใหญ่เลย cholangitis จริงๆต้องมีเรื่องของโค้งของไข้อะไรอย่างนี้ไหมครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตรวจนะครับผม ตอนนี้เนี่ยต้องเอา admit ไปแล้ว ส่ง admit เลย อ่า เรามาติดตาม cholangitis กันดีกว่านะครับ cholangitis คืออะไร cholangitis คือ เอ่อพูดง่ายๆมันเป็นเหมือนแบบการอักเสบ มันเหมือนการติดเชื้อนะครับผมในตัวของพวกตระกูลทางเดินน้ำดีนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเกมเนี่ยมันเขียนว่าอะไรนะครับ ในเกมเขียนว่า cholangitis เนี่ยเป็น infection ของ bile duct อ่าก็เหมือนที่ผมพูดนะครับผมเออซึ่งมันจะเกิดจากแบคทีเรียเนี่ย ascending ก็คือว่ามันย้อนกลับขึ้นไปนะครับ from duodenum duodenum เนี่ยเป็นเอ่อเขาเรียกว่าลำส่วนหนึ่งของลำไส้เล็กนะครับผมเอ่อตรง bile duct เนี่ยหรือว่าตรงเอ่อ bile system เนี่ยไอ้พวกเนี่ยมันต่อมันเชื่อมต่อกับตรง part หนึ่งในของ duodenum นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เพราะว่าพูดอยากจะพูดอย่างเดียวมันจะไม่เห็นภาพนะครับแต่ผมนึกภาพออกนะครับ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงเออคือมันต่อลงมาจาก duodenum นะครับผมอยู่บริเวณเดียวกัน แล้วก็ แบคทีเรียเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไต่ย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเกิด infection ได้นะครับผมแล้วก็มันจะเกิดเอ่อกับเนี่ยครับผม usually occur ก็คือเกิดขึ้น when the bile duct is already partially blocked by gallstone นะครับก็คือว่าเอ่อ cholangitis เนี่ยมันจะประกอบด้วยเรื่องของ infection แล้วก็ obstruction นะครับ obstruction เนี่ยก็จะเป็นเอ่อมี gallstone นะครับไปอุดนะครับผม gallstone ก็คือเป็นนิ่วนะครับนิ่วถุงน้ำดีอืม ซึ่งหลักๆเนี่ย เอ่อพวกตระกูลเนี่ยมันจะมีเอ่อ Tokyo guideline นะครับผมในการแบบช่วยวินิจฉัยโรคนะครับผมแล้วก็เอ่อในการรักษานะครับเอ่อมันต้องแบ่งเป็น A B C นะครับผม A เนี่ยก็คือว่าต้องมี sign ของ systemic infection นะครับผมแล้วก็ B เนี่ยเป็น sign ของ cholestasis นะครับ cholestasis cholestasis อ่าก็คือเหมือนแบบน้ำดีเนี่ยมันอยู่นิ่งนะครับผม cholestasis คือนิ่งนะก็คือแบบว่าน้ำดีมันอยู่นิ่งสามก็คือต้องใช้ imaging นะครับก็คือแบบพวก imaging แบบพวกเอ่ออัลตราซาวนะครับผมดูช่วงเพิ่มนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามี A B C เนี่ยรวมกันเนี่ยเราก็จะสงสัยเออเราก็จะวินิจฉัยนะครับผมว่าเป็น cholangitis นะครับถ้าเกิดว่ามีแค่ A กับ B หรือว่า A กับ C เนี่ยแบบคือมันไม่ครบนะครับเราก็อาจจะสงสัยอย่างเดียวนะครับผม A เนี่ย systemic infection มีอะไรบ้างก็คือมีเรื่องของ fever นะครับผมแล้วก็หรืออาจจะมีแบบ shaking chill ก็คือแบบหนาวสั่นนะครับไข้หนาวสูงไข้สูงหนาวสั่นนะครับ แล้วก็แบบอาจจะมี lab lab evidence ของ inflammation นะครับคือว่าแบบ มี พวกแบบเอ่อแลบที่มันบอกว่ามี infection จริงๆ inflammation จริงๆนะครับอืม สองก็คือเป็น cholestasis ก็คือว่ามีเรื่องของ jaundice นะครับ ก็คือตัวเหลืองนะพอคือน้ำดีเนี่ยถ้ามันมันถูกตันแล้วมันไม่ได้เอาออกเนี่ยมันก็จะ สะสมในตัวเราทำให้เราเหลืองได้นะครับ ประมาณนี้อ่าแล้วก็อาจจะมีการเจาะแลบเพิ่มนะครับผมเช่นแบบเป็น liver function test นะครับ ก็ อันนี้จะลึกมานิดนึงอ่าแล้วก็ C ก็เป็นแบบพวกเอ่อ imaging นะครับก็แบบบางทีเราอัลตราซาวเนี่ยก็จะเห็นเป็นเรื่องของ biliary dilation นะครับ ก็คือ ตัวน้ำดีเนี่ยมันขยายออกนะครับ อ่าแล้วก็แบบว่ามันอาจจะเห็น stone หรือว่าอาจจะแบบมีทรายเฉพาะนะครับผมก็เป็นรายละเอียดไปแต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ย cholangitis นะครับมันการรักษาเนี่ยก็คือว่า เราจะดูนะครับผมว่า ความรุนแรงเนี่ยเป็น แบ่งเป็นเกรดไหนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม เกรดนะครับผมก็เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะรักษายังไงนะครับ คุณแคเรนโคนะครับผมอ่ะ ชึบ แคเรนโคตอนนี้น่าจะไป admit แล้วใช่ไหม เอ๊ะอยู่ไหนนะ อยู่นี่นอนอยู่ อืม ตอนนี้เนี่ย คุณหมอเขาทำอะไรกันบ้างนี่ไหมเขา admit ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ ไอ วี antibiotic นะครับผมก็คือยาฆ่าเชื้อนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นช่วงแรกของ cholangitis เนี่ยมันมี infection ร่วมด้วยใช่ไหมครับ เราก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อแก้ infection ก่อนนะครับผมจริงส่วนใหญ่นี่ไม่ได้มี role ในการต้องผ่าตัดฉุกเฉินนะครับผมเว้นแต่ว่าจะเป็นเกรดสามนะครับ เกรดสามคือมี organ failure นะครับผม organ failure ก็คือแบบว่า แบบระบบร่างกายมันล้มเหลวนะครับเช่นแบบระบบหายใจล้มเหลว ระบบนู่นนั่นนี่ ระบบหัวใจล้มเหลวอะไรครับผม ถ้าเกิดว่ามันแบบ organ failure แล้วเนี่ย อันนี้ต้อง แบบให้ antibiotic แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็รีบไปผ่านะครับ แต่ว่านี้เนี่ย ดูแบบ clinical ดีนะ คุณคาเรนโคยังเดินเล่นอยู่นะครับผมก็คิดว่าเอออาจจะแบบเป็นเกรดหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็เดินชิวๆนะ ก็จะให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ ให้แบบรักษาแบบ supportive ทั่วไปนะครับผม อืม นั่นแหละครับ แล้วก็คุณหมอเขาอาจจะนัดผ่านะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันจะดูในทรีทเมนต์นะครับผมในให้กดเนี่ย ก็ไม่ได้มีผ่าตัดนะครับเนี่ยมีแต่ ไอ วี antibiotic นะครับ อืม จริงๆให้วิตามินอะไรก็ได้นะ กินขำๆ ได้ไหม โอเค ก็คุณคาเรนโคก็คงนอนให้ antibiotic ไป แล้วก็ เอ้ย เขาทำอะไร เขาวัดอุณหภูมิ อือฮึ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับทำ เอ็ม อาร์ ไอ เลยเหรอ สุดยอดเลย โรงพยาบาลเรา เยี่ยมนะครับ นี่นะครับผมเขาเรียกว่า อ่าไม่ต้องใช้อัลตราซาวด์ดูนะ Imaging เอ็ม อาร์ ไอ เลย โอเค โอ้คนไข้รอ อ๋อ Influenza B ใจเย็นนะครับ ติดคนอื่นไหมเนี่ย เขาบอกว่า pharmacy เนี่ย รอนานมากนะครับ ใจเย็นใจเย็น เออ อันนี้ของชั้นไหนชั้นสองใช่ไหม อืม อ่ะติดตามคุณแคเรนโคต่อดีกว่า โอเค เขาไปทำการ อันแหละโอ้ไม่ Skechers หมดไม่พอ โอ้ ตายตายตาย แผนกศัลยกรรมนี่มันวุ่นวายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อืมผมซื้อเพิ่มให้ดีไหมเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย คนไข้เป็นลม collapse heart failure นะครับผม heart failure เอ่อ มันแปลไทยว่าอะไรวะ heart failure heart failure ก็คือหัวใจล้มเหลวนะครับ <laughs> คือหัวใจมันมันทำงานไม่ได้ดีแบบเดิมนะครับผม แล้วก็มี weight loss weight loss มันอืมเกี่ยวอะไรกับ heart failure วะ โอเค ตอนนี้เขากำลังทำอะไร defibrillation นะครับ โอ้โห ช็อตเลยทีเดียว อ่า คุณแคเรนโคทำอะไร อ๋อ กลับมากลับจาก เอ็ม อาร์ ไอ แล้ว อืออืมอ่าฮะนอนต่อ จริงๆเดี๋ยวต้องตรวจร่างกายต่อใช่ไหมอ๋อโอเค คุณหมอ คุณหมอแนนซี่ฟอสเตอร์ อ้าว อืม หมอสั่งมาตรวจ อ้าว คุณชาวโลเปสนะครับ intern กลายเป็น resident แล้ว โอเค โอ้ มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่เล่นนานนะตามไม่ค่อยทัน โอเค คุณแคเรนโคทำอะไรต่อ เอ่อ ไปเจาะเลือดหรือเปล่า อ๋อ ไปเข้าห้องน้ำปะโถเอ้ย อืม ผมว่าคงไม่มีอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะแบบนอนให้ ไอ วี antibiotic ธรรมดานะครับ อาจจะนัดมาแบบผ่าตัดทีหลังนะครับผม อืม เราไปดูอันอื่นดีกว่าที่น่าสนใจนะครับ โอเค เห็นว่ากระตุกเมื่อกี้ก็คือว่ามัน มันบอก โอเค อันนี้ผ่าอะไรเนี่ยหืมโอเค เป็น knee dislocation นะครับ ก็คือหัวข้อเข่ามันหลุดนะครับ มาเรื่องของ out of place knee อ๋อ อันนี้เขาบอกว่ามันจากเอ็กซเรย์ใช่ไหมเห็นว่าเป็น deform deform คือผิดรูปนะครับผม deformity อะไรเงี้ย แล้วก็เป็น knee knee dislocation dislocation คือเหมือนใช้กับข้อนะครับ ข้อมันหลุดอะไรเงี้ย อ่า ปวด joint immobil immobility อือฮึก็คือ restrict motion range or inability to move specific joint ก็คือแบบว่าขยับแล้วมันติดหรือว่ามันมีปัญหานะครับผม อืมปกติการขยับเนี่ยเขาจะเรียกว่า range of motion นะครับ range of motion เนี่ยใช้ขยับงี้ เออ ถ้าเกิดว่าแบบมันมีแบบว่า limit range of motion ก็อาจจะแบบมีหลายสาเหตุนะครับผม knee dislocation ก็เป็นหนึ่งในนั้นได้นะครับ knee injury อ่าก็คือมีแบบอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเข่านะครับผม แล้วก็ swelling อ้าวคนไข้เป็นลมอีกแล้วอะไรเนี่ย dehydrate ขาดน้ำ dehydrate เป็นลมเลยเฮโดแล้วใครจะเป็นคนมาช่วยเนี่ย ผมอยากรู้ มาละมาละคุณพยาบาลวิ่งมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวคุณหมอ เฮ้ย พนักงานแลบเยโดพนักงานห้องแลบคุณครับ คุณครับ ตบบ่าตบบ่าคุณครับแล้วไงต่อ ไป trauma care ใช่ไหมเปิด trauma center อืม ก็ไม่น่าจะ ก็น่าจะรีรี rehydration นะ เออ เฮ้ย เป็นลมอีกแล้วเว้ย โอ้มันเป็นลมเยอะจังวะ นี่คนเดิมปะเนี่ย irregular heartbeat อือหือโอ้โห defib ไปอีกรอบหนึ่งไม่ให้ beta blocker ด้วย อือหือโอ้ เสียชีวิตเลย อือหือแต่ว่าโรงพยาบาลเราเนี่ย อาจจะต้องจางหายเป็นเหมือนธานอสดีดนิ้วนะครับ อาจจะต้องแบบพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลแล้วนะครับนะ โอ้โห ต้องมีคุณหมอ cardio ไหมเนี่ย หมอหัวใจ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมทีละคนนะตามไม่ทันแล้ว โอเค อ่ะดูคุณคริสโตเฟอร์โจนก่อน คุณคริสโตเฟอร์โจนไม่ happy เลยทำไมครับ บอกว่า hungry ก็คือหิว แล้วก็ need critical นะครับ ก็คือ โอ้โห เข้าห้องน้ำหิวข้าวเยอะมากเลย อืมติติเหมือนข้าวนี่จะเป็นคุณพยาบาล ในเกมคุณพยาบาลจะเอามาให้นะครับนะ อันนี้ที่ผมจำได้นะ โอ้โห ตายแล้ว อ่า อันนี้เขา plan อะไร อันนี้เขาผ่าไปแล้วใช่ไหม Joint Surgery leg ผ่าไปแล้ว แล้วก็นอน อืม post op นะครับ post op post op คือหลังผ่าตัดนะครับ post operative post operative นะครับ โอเค มาดูคนนี้ดีกว่า คุณเคซี่วิลสันนะครับ เข้ามาในเรื่องของ เอ่อ dehydration นะครับ ขาดน้ำ แล้วก็ stomach pain ก็คือปวดท้องใช่ไหมอืมแล้วก็ bloating bloating นี่คือเหมือนแบบท้องอืดนะครับ อืม เนี่ยแบบมีแก๊สหรือว่า fluid เยอะนะครับ แล้วไงต่อ ตอนนี้แผนรักษาคือเขา rehydration นะครับ ขาดน้ำก็คือให้น้ำเข้าไปเติมให้ให้ไปคืน เออ แล้วก็ admit อยู่ที่ trauma center นะครับ อืมไล่ต่อเขาทำ FAST แล้วด้วยนะ FAST เป็นตัวย่อนะครับ ชื่อเต็มมันคือ Fast Assessment with Sonography in Trauma นะครับผม ก็คือว่าเคสผู้ป่วยที่มีอุบัติเหตุนะครับ แบบ trauma มาเนี่ย เราจะทำเอาเครื่องอัลตราซาวน์นะครับผมมาทำ FAST อันนี้นะครับผม FAST เนี่ยเอ่อก็คือแบบในเกมมันบอกอะไรในเกมมันบอกว่าเป็น special special evaluation ก็คือเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางทีมันอาจจะมีแบบว่าช่องภายในร่างกายนะครับ เช่นแบบ space ร่างกายเนี่ยที่เอ่อถ้าเกิดว่ามันมีเลือดออกเนี่ยบางทีเราอาจจะแบบ detect ไม่ได้นะครับผมหรือว่าเราเราคือแบบการไม่มี FAST เนี่ยมันจะช่วยเรา detect ได้นะครับว่าเฮ้ยมันมีเลือดออกในช่องภายในร่างกายเราหรือเปล่านะครับผมอาจจะทำให้แบบเสียเลือดมากเสียชีวิตได้นะครับผมซึ่ง FAST เนี่ยก็จะดูทั้งหมดสี่จุดนะครับ จุดก็เอ่อหลักๆก็จะเป็นแบบเอ่อพูดพูดในภาษาธรรมดาก็คือแต่บริเวณใต้หน้าอกนะครับผมก็คือดูตรงของหัวใจนะครับเออแล้วก็ดูตรงแบบด้านข้างท้องนะครับสองข้างก็คือดูของเรื่องไอ้ตับเอ่อไตไตกับตับนะครับฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นเอ่อไตกับม้ามฝั่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะดูตรงบริเวณเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะท้องข้างล่างท้องน้อยนะครับ ท้องน้อยดูเอ่อดูช่องด้านในของท้องนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันแปลไทยว่าอะไรนะครับนะเออแต่หลักๆ FAST จะดูสี่อันเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ด้วยนะครับโอเคอืมอันนี้คุณหมอก็น่ารักษาอยู่ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะจบที่ไหนนะครับอ่าสุดท้ายเขาได้แอกเป็น bacterial gastroenteritis นะครับผมก็คือติดเชื้อแบคทีเรียในทางเดินอาหารนะครับเนี่ยเอออ้าวหายแล้วเว้ยกลับบ้านเลยโอ้โหเดินชิวเลยเยโดสรุปคือเขารักษาด้วยเป็น rehydration นะครับกับ antibiotic นะครับให้ยาฆ่าเชื้อธรรมดาเนาะก็ติดเชื้ออืม gastroenteritis แสดงว่าน่าจะอุจจาระเยอะเลยคนนี้อืม โอเค เฮ้ยเฮ้ยเห็นคนนี้เดินเดินแบบเดินอ่อนเพลียมากผมอยากรู้เป็นอะไรอ่ะ อ่าฮะ โอเคอ่ะคนนี้อันนี้น่าสนใจ ก็คือเนี่ยคล้ายๆเดิมนะครับผม tenderness คือปวดเนาะ joint mobility ankle bruise ก็คือแบบเท้ามันม่วงนะครับ swelling บวม warm คือร้อนนะครับ เออ ซึ่ง อืมมันเป็น sign ของ inflammation นะครับ ankle injury ทีนี้เนี่ยเขาสงสัยระหว่าง ankle contusion กับ fracture นะครับ ankle fracture fracture คือกระดูกหักนะครับ เดี๋ยวนั่นต้อง x-ray lower limb อืม ไป อืม ถ้ามีประวัติเรื่องของ injury เนี่ยก็ต้องไปฟิล์มดูก่อนนะครับนะ แล้วจริงๆ คุณจะมาไปฟิล์มเอาชัวร์ก่อนนะครับ หักเปล่า ถ้าไม่หักก็จะได้สบายใจ อืม โอเค อ้าว long wait ห้อง ซี ที เหรอ เตียงห้อง ซี ที ชิบหายแล้ว ซี ที มันไม่เปิดกลางคืน ตายแล้ว คนมารอ เอ็ม โอ นี่มารอ เอ็ม ไอ ด้วย โอ้โห อันนี้สุดยอดเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ มันจะ ortho อือฮึก็ ปวดนะครับ ปวดหลังมา เออสงสัยเรื่องของ spondylo spondylolysis นะครับ ก็คือแบบว่า เอ่อเนี่ยครับ มี crack หรือว่า stress fracture ของ แอล ห้า เอส หนึ่ง นะครับ ซึ่งทำให้เกิดอาการปวดได้ แล้วก็ Guillain-Barré Guillain-Barré syndrome นะครับผม ก็จะเป็นโรคของทาง neuro นะครับ แบบว่าเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับนะ อืม ที่ต้องเข้ารอ เอ็ม ไอ ซึ่งมันปิด นี่ถือว่าได้เร็วนะ ปกติ เอ็ม อาร์ ไอ นี่นอนรอนานเหมือนกันนะครับ โอ้โห วันนี้น่าสนใจมาก เอช ยู เอส เอส เค โคตรล้ำ Hemolytic Uremic Syndrome นะครับ ก็ วันนี้เหมือนเป็นเล่นขำๆนะครับ ไม่ใช่ขำๆนี่เล่นเหมือนทวน ทวนตัวเองนะครับผม แล้วก็ ผมเนี่ยตั้งเป้าอยู่แล้วว่าแบบอยากมีสักวันหนึ่งที่แบบว่ามาเล่น part หนึ่งแบบว่าเล่นแบบ บริหารโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้สร้างอะไรใหม่นะครับผม แต่ผมว่าสนุกดีนะครับ อ่า คนนี้คนไข้มานอนรอนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นอนรองี้ admit เลยนะครับ เฮ้ย histoplasmosis อยู่แผนก med อ้าว ชิบหายแล้ว แล้วทำไมเขาถึงมาตอนนี้ล่ะ ประเด็นคือ med มันไม่มีใครอยู่แล้ว เนี่ย <laughs> โอ พี ดี แม่งร้างแล้วแม่งคนไข้นั่งอยู่คนเดียว เออจะกลับบ้านแล้ว คงต้องกลับแหละ คุณยาย histo เอ้มาพรุ่งนี้นะครับ คุณยาย คุณยายจะมาไหมเนี่ย อือฮึ โอเค ตอนนี้ trauma center เรามีสองคนนะครับ มี เอช ยู เอส หนึ่งใช่ไหม อ่า ankle contusion เอ้ยจริง ๆ นี่ มานอนทำไมนะ ตัวที <laughs> จริงผมว่า เอ็ม อาร์ ไอ นี่กลับเลยก็ได้ ไม่ทำหรอกวันเนี้ย ปิดแล้วอะ โอเค มีอะไรไหมโอ้โห เอามาดูคนนี้ดีกว่าคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายก่อนที่ จะปิดเกม อืออ้าว จบแล้ว Otitis Media เออ ง่ายมากเลย เออ Otitis Media ก็คือเป็นเหมือนการติดเชื้อในหู หูชั้นกลางนะครับ หูนี่จะมีสามชั้น ชั้นนอก ชั้นใน ชั้นกลาง อืม นั่นแหละใช่ไหมมันเขียนว่า Otitis media with effusion นะครับ is the condition where the fluid present in the middle ear เนี่ยก็คือว่ามีเหมือนน้ำนะครับ มาสะสมในหูชั้นกลางนะครับผมซึ่งเกิดจากเอ่อ infection คือติดเชื้อหรือว่า inflammation ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิด infection นะครับ ผมเองเคยเป็นนะครับไอ otitis media เนี่ยเป็นข้างซ้ายนะครับ หูดับหูดับเลยนะครับนั้นสุดยอดเลยนะครับ ต้องไปให้อาจารย์แผนกหูคอจมูกนะครับ ช่วยดูให้โอ้โหกินยาเป็นเดือนเลยครับ ยาฆ่าเชื้อนะครับผมอ่าเดี๋ยวคนนี้กันว่าคนนี้เขาจะได้ทำอะไร จะได้ยาฆ่าเชื้อผมไหมนะครับ ตอนนี้เขามาตรวจ ear examination นะครับ ก็คือตรวจการได้ยินนะ ไม่ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดิ examination คือตรวจหูธรรมดา ตรวจหูมาแผนก med อ้าวอ๋อ คือเกมนี้มันไม่มี อี เอ็น ที นะครับ มันนี่แผนก อี เอ็น ที ก็เลยมา med เออ อันนี้หมอ ortho ทำไมอะเนี่ย ถ้า otitis media นี่จริง ๆ มันมันต้อง admit ด้วยเหรอ อืม จริงให้ยาฆ่าเชื้อ <laughs> แต่ว่ายังไม่ตรวจหูเลยนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าเออมันมีแบบ complication อะไรหรือเปล่านะครับ เออเอาเป็นว่าวันนี้ก็เป็นวันที่แปลกดีนะครับ อืมอืมเอาเป็นว่า part นี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็แต่ว่าเจอกันใหม่ part หน้านะครับ part หน้าเนี่ยผมน่าจะมาทำการเปิด ไอ ซี ยู นะครับผมมันจะได้สร้างไอ้รถ ambulance สักทีนะครับ เราจะได้รับคนไข้ฉุกเฉินมากขึ้นนะครับผมก็เอาว่ายังไงเนี่ย ฝากติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าน่าจะมาเร็วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซตระบบเรื่องของอัดคลิปอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็คือแบบลองอัดแล้วนะครับ อัดได้ดีเรียบร้อยไม่มีปัญหางั้นแสดงว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะเล่นแบบเต็มรูปแบบนะครับผมเดี๋ยวขอผมกลับไปทวนเรื่องของการเล่นเกมนี้ก่อนนะครับผมว่ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ